สวัสดีครับ สวัสดีชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่2นะครับของเดือนกรกฎาคมนะครับ วันนี้ก็สินค้าใหม่สดทุกวันนะครับ เข้ามาแล้วนะครับ ประกันเหลือนะครับ ประกันยังเหลือนะครับแท่นนี้เหลือประมาณเกือบ ไม่5ก็6เดือนนะครับแท่นนี้นะครับ ประกันยังเหลือนะครับ เพราะเครื่องเขาซื้อมานะครับ ยังไม่ได้ใช้งานอะไรเลยนะครับ ดูนี่ครับ ที่รอยนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ว่าอะไรนะครับคราบนะครับ เป็นคราบนะครับนี่ครับ เป็นคราบนะครับ จุดนะครับ ขัดก็ออกนะครับนี่ครับนี่ ออกใบอะไรยังอยู่ครบ ครับ ตัวเครื่องดูไว้เลยนะครับ ใสมากนะครับ เป็นรุ่น E 3000นะครับนี่ครับมือหนึ่งก็ประมาณ 21,000 บาทนะครับมือหนึ่งนะครับ เครื่องยังสวยนะครับ E 3000นะครับ เป็นรุ่น E 3000นะครับ เป็นของ NPE นะครับ นะครับมือหนึ่งนะครับมือหนึ่งก็ตกอยู่แท่นละ 21,000 บาทนะครับมือหนึ่งนะครับมือหนึ่งแท่นละ 21,000 บาทนะครับ ก็ ผมขายนะครับ ผมขายให้ไปเลยนะครับ ราคาย่อมเยาไปเลยนะครับ ดูหูดูอะไรนะครับนี่ยังสภาพสวยนะครับ ผมให้ไปเลยนะครับ ราคาอยู่ที่แท่นละ 11,000 บาทนะครับ 11,000 บาทมือหนึ่งแท่นละ 21,000 บาทนะครับลดในตัวไป 10,000 บาทนะครับลดในตัวไป 10,000 บาทนะครับ ลูกค้าได้ไปโอ้คุ้มแน่นอนนะครับ ดูเนี่ย สภาพยังสวยหน้าสวยนะครับ นี่ E 3000นะครับของ NPE นะครับ NPE นะครับณัฐพงศ์นะครับ มือหนึ่งนะครับ มือหนึ่งแท่นละ 21,000 บาทนะครับ แท่นนี้ลูกค้าใช้งานมา จอดอย่างเดียวไม่ได้ใช้งานหนักเท่าไหร่นะครับ ให้ไปเลยนะครับ ให้ไปเลย 11,000 บาทนะครับ 11,000 บาท ฟังไม่ผิดนะครับ 11,000 บาทนะครับ ไฟสวยนะครับเนี่ยออนไว้เรียบร้อยนะครับ 11,000 บาทนะครับ สามารถนะครับ สามารถขับ 12 นะครับ ข้างละ 3 ข้างละ 4 ได้นะครับ สามารถขับ 12 นะครับ 12 นิ้ว 15 นิ้ว ข้างละ 3 ข้างละ 4 ได้ 18 นะครับ ขับข้างละ 2 นะครับ สบายไม่หนักเครื่องนะครับ ถ้าเราออมเครื่องก็ขับข้างละ 3 สบายนะครับ สบายนะครับ เสียงกลางนะครับ เสียงกลางเสียงเบียดได้หมดนะครับ ตอนนี้ นะครับพี่ๆมีตัวไหนที่ไม่ได้ใช้งานนะครับ อยากเปลี่ยนอัปเกรดก็โทรเข้ามาสอบถามได้ รับแลกตีเทิร์นกันได้ทุกตัว มีตัวไหนที่ไม่ได้ใช้งานนะครับ ก็เอามาแลกตีเทิร์นได้อยู่คลอง3คลองหลวงปทุมธานีนะครับ แท่นนะครับ แท่น ผมเนี่ย วันนี้นะครับผมจะ ใช้งานในแท่นเดียวเลยนะครับ ทั้งเสียงกลางทั้งเสียงเบสในแท่นเดียวกันนะครับ เสียงกลางนะครับ เสียงกลางก็ ในแท่นนี้เลยนะครับ ลูกค้าอยากฟังทั้งเสียงกลางทั้งเสียงเบสนะครับ ทั้งสองอย่างนะครับ ในแนวเดียวกันทั้งสองอย่างในคลิปเดียวกันได้เลยนะครับ ไม่ต้องฟังหลายๆรอบนะครับ ครั้งเดียวนะครับ channel นี้นะครับขับกลาง channel นี้ขับเบสนะครับ ทั้งสองอย่างอยู่ด้วยกันก็ลูกค้าฟังได้เลยนะครับ ชอบเสียงเบสก็ สไตล์เบสนะครับ ก็ฟังเลยนะครับ ถ้าอยากได้กลางนะครับ ได้ทั้งสองแบบนะครับ ผมใส่ทั้งสองข้างนะครับ ข้างนี้ก็เป็นกลางข้างนี้เป็นเบสนะครับ ฟังทั้งสองแนวได้เลยนะครับ ทั้งเสียงกลางเสียงเบสฟังด้วยกันนะครับ บางทีผมจะเปิดกลางก็อยากบางลูกค้าก็อยากได้ฟังเสียงเบส บางท่านก็อยากฟังเสียงเบสนะครับเอ้ยทำไมไม่มีเสียงกลางอย่างนี้ก็รวมกันได้เลยนะครับ ข้างนี้เป็นกลางข้างนี้เป็นเบสนะครับ คลิปเดียวกันสั้น ๆนะครับ ลองฟังน้ำเสียงดูนะครับ ฝากทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ กดติดตามนะครับ กดติดตามจะได้เห็นสินค้าไวกว่าเพื่อนนะครับ ไวกว่าเพื่อนนะครับ ลองฟังน้ำเสียงดูนะครับผม ตอนนี้ก็ข้างนี้เป็นข้างซ้ายนะครับ ข้างซ้ายนะครับ ขับกลาง ขับกล้ามแหลมนะครับ ข้างขวานะครับ ขับเบสนะครับ ด้านขวานะครับ เสียงเบสสไตล์นะครับ ดุดันนะครับ E นะครับ สาย E จะเป็นสายดุดันนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ผ่านมาอย่าลืมแวบเข้ามาชมได้นะครับ ราคาอยู่ที่ 11,000 บาทนะครับ มือ 1 ก็ 21,000 บาทนะครับลดในตัวไป 10,000นะครับ แต่สภาพสวยนะครับ ประกันเหลือประมาณ 5 เดือนหรือ 6 เดือนนี่แหละครับ ประมาณนี้นะครับ ฝากทุกท่านนะครับ มีตัวไหนที่ไม่ได้ใช้งานก็เอามาแลกตีเทิร์นได้อยู่คลอง3คลองหลวงปทุมธานีผ่านมาก็อย่าลืมแวบเข้ามาชมได้นะครับ เป็น power รุ่น E 3000 นะครับ สามารถขับเสียงได้ทั้งเสียงกลางเสียงเบสนะครับแล้วแต่ลูกค้าชอบนะครับ ฝากทุกท่านนะครับ ก็ไว้เจอกันอีกคลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ให้นะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่อุดหนุนเรื่อยมาทางช่อง YouTube นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านร่ำรวยร่ำรวยนะครับ ห้ามเจ็บห้ามจนนะครับ ก็ไว้เจอกันอีกคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ